ขอบคุณท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมในวันนี้นะครับวันนี้สำนักงานศุลกากรภาคที่สอง แถลงข่าวการจับกุม บุหรี่ไฟฟ้านะครับสืบเนื่องจากนโยบายของท่านอธิบดี พัชระอนันตศิลป์นะครับและก็ท่าน ท่านรองอธิบดีรักษาการที่ปรึกษาท่านพงเทพบัวทรัพย์สั่งการให้เราเข้มงวดในเรื่องการตรวจสอบ ตรวจสอบตรวจค้นจับกุมการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้านะครับนั้น เมื่อวันที่หก ทางฝ่ายสืบสวนและปราบปรามส่วนควบคุมทางศุลกากรนะครับโดยนำโดยท่านผอ.ชนินและท่านผอ.เรวัตนะครับ ได้เข้าตรวจค้น ร้านค้า บุหรี่ไฟฟ้านะครับในจังหวัดนครราชสีมา จำนวนสี่ที่นะครับสี่แห่งแล้วก็ผลการตรวจค้นจับกุมเราก็จับกุมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น นะครับมูลค่าประมาณเจ็ดล้านบาทนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกรมศุลกากรนะครับทางทางสำนักงานศุลกากรภาคที่สองก็ร่วมกับ กองสืบสวนและปราบปรามนะครับด่านศุลกากรช่องจอกนะครับในการทำงานในครั้งนี้นะครับ ก็ ท่านนักข่าวมีอะไรจะถามเชิญได้เลยครับ
คิดว่าเขาเขานำมาเนี่ย รู้สึกจะมีการจับกุมบ่อยอะค่ะท่านเขาจะลักลอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราเรามีมาตรการอะไรที่มันเข้มงวดมากกว่านี้ไหมคะ
ในภาพรวมนะครับทีนี้ต้องต้องเรียนว่าในส่วนของสำนักงานศุลกากรภาคที่สองเนี่ยเรารับผิดชอบในพื้นที่
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราทำก็คือท่านผอ.ชนินกับท่านผอ.เรวัตเนี่ยท่านก็ส่งเจ้าหน้าที่แบบพวกเราชุดดำเนี่ยนะครับลงไปสืบสวนหาข่าวแล้วก็เข้าถึงเพื่อให้เข้าถึงแหล่งที่มานะครับ แต่แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับถ้าเราพบเราก็ทำการตรวจค้นแล้วก็จับกุมนะฮะแล้วก็ เป็นการส่งสัญญาณไปทางเจ้าเจ้าของร้านอื่นๆด้วยนะครับว่าทางศุลกากรเนี่ยเรา ดำเนินการในเรื่องนี้เสมอมานะครับสังเกตได้ว่าผลงานของสำนักงานภาคสองเนี่ยเราทำงาน จับกุมบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะอยากให้ท่านผอฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนหน่อยค่ะเพราะว่าอาจจะเนี่ยมีการ มีการไปซื้อเพื่อที่จะไปเสพไปทดลองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราเป็นห่วงเรื่องของเยาวชนเป็นหลักค่ะท่าน
ก็ขอบคุณครับ การเสพ บุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ได้รับการเตือนจาก <coughs> จากทางสาธารณสุขมาโดยตลอดนะครับว่ามันเป็นโทษนะครับ เป็นเมื่อลองแล้วจะติดนะครับ ถึงแม้ว่าโทษอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนยาเสพติดประเภทอื่นๆแต่ก็นำไปสู่เป็นก้าวแรกของการใช้สารเสพติดต่างๆนะครับซึ่งทางรัฐบาลแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของศุลกากรเนี่ยซึ่งเรารับผิดชอบการนำเข้า นะครับเราก็เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็พยายาม ที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องนี้นะครับก็เป็นนโยบายของกรมอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ของพวกนี้คือทำลายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวรายละเอียดจบผมมอบท่านผอชนินทร์ดีกว่านะซึ่งเป็นผู้จับกุมนะครับ
เชิญค่ะ
ครับ ของกลางที่จับกุมมาเนี่ย ทางกรมเนี่ยจะทำลายอย่างเดียวครับ
ค่ะ เหมือนเหมือนโทษมันไม่เยอะใช่ไหมพี่มันไม่รุนแรงใช่ไหมเนี่ยเหมือนเขาแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ
โทษโทษของกฎหมายเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเกิดรับซื้อไว้เนี่ยเกณฑ์แล้วคดีของกรมก็คือต้องยกของกลางให้เป็นของทันที
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ